ว่ากันว่าตำบักหุ่งสิแซ่บบ่แซ่บนี่ ขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงนำเด้พี่น้อง เครื่องปรุง นี่ตอนนี้เพิ่นตำบักพริก ใส่ เครื่องเข้าไปก่อนเนาะสิยั่วใส่กันก่อน บ่ว่าจะเป็นบักพริกบ่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ มะนาวผงชูรสน้ำปลาพี่น้อง ใส่ผู้มักหวานก็ใส่น้ำตาล เพิ่มความหวานเข้าไปนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ยั่วใส่กันพี่น้องยั่ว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 ใส่กัน ยั่วใส่กันยั่วยั่วใส่กัน โอ้ เสร็จแล้วก็จังสิฝานมะฮุงใส่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องแต่ว่ามะฮุงบ่ทันฝานอยู่นี่ ยังอยู่จังซี่อยู่ สงสัยพี่น้องสิท่าโดนผมสิถ่ายเป็นสองขยักเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเพิ่น ฝานมะฮุงแล้วก็จังสิเบิ่งวิธีการตำให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ขั้นตอนของการ ยำมะฮุงใส่ ครก ก่อนที่จะยั่วอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องก็ เป็นการ ยำมะฮุงฝานมะฮุงใส่